สวัสดี วันนี้มารีวิวคุกกี้ด็อกเตอร์วาซาบิ ดูความสามารถหน่อยเออ เพิ่งได้มาเมื่อเช้านี่เอง มาแอบโหลดนะต่อกัน เดี๋ยวต้องลองใช้แพทที่เป็นแบบ อยากเล่น เดี๋ยวมา ลองอารีนาหนึ่งแล้วกันนะ เพื่อคิดกัน สมบัติก็งี้ มาลองกัน เย้ ต้องมีการตกหลุมอย่างน้อยสองครั้ง ต้องมีการตกหลุมอย่างน้อยสองครั้ง เราเอง สติหลุด โอ้ยมึงจะทักมาทำไมนักหนา ถ้าเราก็เป็นบท นะไอ้หนูวาซาเบะ เออนะคะ คิดมาก เวลสอง ฮะ เฮ้ยเยอะนะ อ่ะกดต่อไป กดต่อไป อันนี้เล่นจริงจังนะไม่ใช่ไปเล่นไม่ใช่อะไรง่ายๆ แนะนำไม่ควรเล่นในแรงสี่ เพราะอะไรเฮลเยอะแล้วพอมันยิงแล้วก็ตกเลยเหี้ย มันไม่เคยเล่นแต่ว่าก็จะเล่นเพราะว่าดื้อ อย่า เนี่ยตกอ่ะ อย่า ไม่ต้องมาก ถ้ามึงดิ้นมึงก็จะไม่ได้โปรเฟก ไอ้แสดคือ หกล้านสองเลยเหรอ เวลสองไงเหรอเลน เวลสี่ ไปไป ถ้าใส่ได้ก็ถือว่าบุญมากแล้วล่ะ เพราะน่าใช้อีพิกตั้งเวลห้านะเฮ้ย งก ไม่น่าถึง จริง ก็ยังเก็บยังไงก็ไม่ได้อยู่ดี เก็บมาก็ไร้ค่าเพราะยังไงตัวเอ็กก็ไม่ออกมาอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยชน อย่าไปไม่ไม่ อีเลเซอร์นะมึงไม่ถ้ากูไม่ชนเลเซอร์นะแม่งสิบล้านขึ้นมาแล้วแหละ สุจิโดโก ยาม ไอ้สุจิโดโก น้ำชา อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวสักสิบนาทีเหมือนเดิมเฮ้ เลยแน่นอนเลย สิบนาทีก็อาจจะเป็นได้ อาจจะระยะเนี่ย โอ้โห ได้ เละ กำลังจะพูดว่ามัน ผมคิดว่ามัน ยาก แลนเจ็ดมันปัด หินผ่าน แลนเจ็ดที่มันปรับใหม่อ่ะมันยากขึ้นมาก โอ้ ดูเผื่อใครยังไม่มาถึงแลนเจ็ดเออทำคนดังเนาะ ใครมามึงชอบกายละอืม อะไรเนี่ยที่พี่กายมันอยู่ที่เลยนะ มันยากกว่า แค่นี้แหละ 없을지도 남자는 망한 마크마부 이런이런 이런 이런 바보 같은 나를 모르 แค่นี้แหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย